สวัสดีค่ะแม่แม่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ GFC Clinic นะคะ เสียงเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าอาจจะรบกวนผู้อื่นนะคะ ตะกี้พบคุณหมอมาเรียบร้อยแล้ว เข้าไปในห้องอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้ว คุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ มีภาพผนังมดลูก มาเรียบร้อยแล้ว อยากอวดแม่มากๆเลยนะ ตอนนี้กำลังรอยาอยู่ รอรับยาอยู่ นะคะ ก็เลยมาให้ แม่ๆทายกันว่า ผนังมดลูกของครูก้อยอัลตราซาวด์ Day 12 นะ Day 12 ของรอบเดือน หลังได้รับยา Estrofem แล้ว รอบนี้เอาจริงแล้วนะจ๊ะ กินยาเตรียมผนังแล้วนะ ใครที่ ทำ ICSI ต้องรู้จักยาตัวนี้ดี ของคนที่จะย้ายตัวอ่อน รอบที่เราจะย้ายนะคะ เราจะต้องกินยาตัวนี้แล้ว ก็คือยา Estrofem กินหมดไปแล้ว1แผง นะคะ อันนี้คือเข้าแผงที่2อ๋อสักครู่แป๊บนึงเข้าแผงที่2นะคะ แล้วก็ วันนี้เป็น day 12 ของรอบเดือน วันที่มีประจำเดือนมาวันแรกนับเป็น day 1 ก็คือวันที่2 มีนา วันนี้วันที่ 13 มีนา ก็คือ day 12 ของรอบเดือน ปกติการอัลตราซาวด์ดูผนังมดลูกว่าสวยเรียง3ชั้นใสเป็นวุ้นไหม เขาก็จะดูกันใน day 14 ของรอบเดือน แต่ว่า คิวที่คุณหมอออกตรวจนะคะ ก็คือเป็นวันนี้ก็คือเป็น day 12 นะ ให้แม่ๆทายว่าผนังมดลูกครูก้อยใน day 12 ของรอบเดือน หนาตัวเท่าไหร่ สวยไหม เรียง3ชั้นไหม ใสเป็นวุ้นไหม แต่ก็ล่าสุดเพิ่งแพ็คน้ำมันละหุ่งไปเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเนี่ยค่ะ เพิ่งแพ็คน้ำมันละหุ่งไปนะ เดี๋ยวมาดูผลนะ อ่ะทายมาก่อนทายมาก่อน ทายมาก่อนทายมาก่อน ทายกันมาก่อน ว่าเท่าไหร่ แป๊บนึงนะ ทายมาจ้ะทายมาจ้ะว่ากี่มิลจ้ะ อ่ะให้ดูพรุบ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  อ่ะให้ทายมาว่ากี่มิลกี่มิลอ่ะพิมพ์มาเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวครูก็ต้องคุยกับพยาบาลแล้วเขาเอายามาให้เราเรื่องของการสอดละคือพอเรากินยาตัวนี้เสร็จ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยจะต้องเริ่มสอดยา เข้าไปในช่องคลอดจะเป็นโปรเจสเตอโรนละตัวนี้มันเป็นเอสโตรเจน แล้วก็จะเป็นโปรเจสเตอโรนละแล้วก็หมอนัดใส่ตัวอ่อนวันที่20นี้วันที่14วันที่20นี้คุณหมอนัดใส่ตัวอ่อนแล้วนะคะ เราก็ต้องสอดยาโปรเจสเตอโรนก่อนเดี๋ยวหมอก็จะให้โปรเจสเตอโรนตัวนั้นแหละเมื่อกี้พยาบาลเขาจะมาคุยแล้วแต่ครูก้อยจะให้แม่ๆช่วยกันทายก่อนแม่นีนี่บอกว่า8มิลสวยๆเรียง3ชั้นจ้าแม่แอปบอกว่าสวยชัวร์ค่ะ นะ คุณทฤษมนปีชานะคะ น้องเอบอกว่า สวยเรียง3ชั้นหนาสวยแน่นอนค่ะข่าวดีแน่นอนค่ะคุณวีเลนบอกว่า9มิลนะคุณนินี่บอกว่าเรียง3ชั้นใสเป็นวุ้น8มิลนะเมื่อวานซืนแพ็คน้ำมันละหุ่งใช่ไหมคะคุณแม่เห็นคลิปเฉลยนะคะเพื่อความรวดเร็วนะ <laughs> มาปุ๊บเฉลยปั๊บเลยนะตั้งใจนะอย่าตกใจนะจ๊ะ คุณรุส นานีบอกว่า11มิลนะจ๊ะ แม่รุสนานีนี่ท้องเรียบร้อยแล้วนะ ใช่ไหมคะ คุณก้อย ดูนะ ไม่จกตานะจ๊ะสวยไหมแม่ ไม่จกตานะจ๊ะนี่คือภาพผนังมดลูกของครูก้อย Day 12 ของรอบเดือนนะจ๊ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นะเป็นตัวอย่างให้แม่ๆได้นะคะ ไม่ใช่แบบ โค้ชแม่ๆแล้วของเราไม่สวยนะคะ มาดูนะคะ นะสวยบอกเลยว่าตอนซาวพอหัวอัลตราซาวเข้าปุ๊บหมอว้าวเลยหมอบอกว่าใสกริ๊บนะหมอพูดว่าใสกริ๊บสวยเรียง3ชั้น เรียง3ชั้นใสกริ๊บจริงๆน้ำมันละหุ่งเมื่อวานซืน หนา 10.1 มิลค่ะ เต็ม maximum เลยค่ะ เกณฑ์มันคือ 8-10 มิลของครูก้อย 10.1 มิลเต็ม maximum เลยค่ะพี่เจมฝากถือแป๊บนึงค่ะจะชูให้แม่ๆดู นี่นะคะ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เรียง3ชั้นแม่เห็นไหมคะใสกริ๊กเลยนะไม่มีตกค้างเลยไม่มีประจำเดือนเก่าตกค้างเลยนะคำฝอยแพ็คน้ำมันละหุ่งน้ำมันมะกรูดน้ำมะกรูดนะ หนา8ควรหนา 8-10 มิลนี่หนา10 มิลเลยนะโปรตีนเฟอร์ตี้เลยนะ Ferty9 oil เลยนะโปรไบโอติกต้องกินนะคะ ดูค่ะดูตัวเลขค่ะไม่จกตาค่ะ 10.1 มิลค่ะ ดูเลขค่ะ ดูเลขค่ะ ถ้าใคร บอกว่าใครเห็นว่าสวยพิมพ์คำว่าสวยเลยค่ะดูเป็นใช่ไหมแม่ครูก็สอนตลอดนะ ถ้าสวยพิมพ์สวยค่ะ ชมได้ค่ะแม่ ชมได้ค่ะแม่นะ ชมได้นะคะ ถ้าสวยบอกสวยนะ คำว่าสวยคือ1มันต้องเรียง3ชั้นนะคะแบบนี้นะคะ เคยสอนไปแล้วนะคะชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3เห็นเส้นกลางชัดไม่ขรุขระเลย ผิวเรียบปุ๊บเลยนะผิวเรียบปุ๊บเลยโปรตีนต้องถึงนะโปรตีนไม่ถึงขรุขระนะ ถ้าอยากได้ฟูอยากได้ฉ่ำนี่ต้อง Ferty9 oil นะ อยากได้ใสที่ต้องแพ็คน้ำมันละหุ่งนะไม่อยากให้มีน้ำสารพิษตกค้างนะอยากให้ blood flow ดีๆต้องมะกรูดขิงดำขิงทองนะซุปไก่นำตังกุยนะ ส่วนโปรไบโอติกในเรื่องโปรไบโอติกก็คือต้องเสริมโปรไบโอติกที่มดลูกอยู่แล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ของความสำเร็จ อันเนื่องมาจากโปรไบโอติกคนนี้งานวิจัยมันบอกแหละนะ นี่ค่ะ แม่ดูชั้นกลางเนี่ยกล้ามเนื้อมดลูกแข็งแรงมากเนี่ยเรียง3ชั้น1 2 3ใสกริ๊กไหม ใครบอกว่าใสบอกใสค่ะ สวยคือคำว่าสวยมันคือเรียง3ชั้นผิวเรียบ ไม่ขรุขระอันนี้คือสวยใครบอกสวยมากพิมพ์สวยมากค่ะ นะสวยมาก10เต็ม10ไม่หักเลยใช่ไหมพูดตรงนะครูก้อยค่อนข้างกดเกรดนะ อันนี้เราให้เกรดตัวเอง10เลยเมื่อกี้ครูก้อยบอกพี่เจมส์เลยว่าครูก้อยให้คะแนนตัวเอง10เลย เราก็ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะก็ให้เห็นประจักษ์กันนะ1 2 3ใครว่าใส ใครว่าใสพิมพ์ใสค่ะ ใครว่าใสเป็นวุ้นพิมพ์ใสเป็นวุ้นค่ะ นะส่วนความหนามันบอกด้วยตัวเลขอยู่แล้วค่ะหนามันต้องหนา8 ถึง 10 มิลอยู่แล้ว ตัวเลขมันบอกอยู่แล้วไม่ต้องบอกว่าหนา 10.1 มิล เลขบอกอยู่แล้ว เลขที่นิ้วกูก็เลข นี่ค่ะ อ่ะให้คะแนนครูก้อยหน่อยค่ะ ผนังมดลูกครูก้อย นะคะถ้าเต็ม10แม่ให้กี่คะแนน ผนังมดลูกครูก้อยถ้าเต็ม10แม่ให้กี่คะแนน ถ้าเต็ม10แม่ให้กี่คะแนน การให้คะแนนผนังมดลูกจากการอัลตราซาวด์คือ3ข้อนะคะ สวยคำว่าสวยคือเรียง3ชั้น เส้นกลางชัดผิวเรียบไม่ขรุขระ1สวย นะ2ใส ใสเป็นวุ้นใสกริ๊ก แสดงว่าเลือดไหลเวียนดีไม่มีสารพิษตกค้างมันถึงใส ไม่มีเมนเก่าค้างๆ3หนา8 ถึง 10 มิล หนา8 ถึง 10 มิลนี่คือประเมินเบื้องต้นนะ3ข้อ ในเรื่องของโรคแทรกซ้อนในเรื่องของจุลินทรีย์โปรไบโอติกไม่เพียงพอในเรื่องพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยมีฮอร์โมนแห่งความเครียดและอนุมูลอิสระไม่สามารถวัดได้ด้วยการอัลตราซาวด์ ไปทำเอาเอง เต็ม10ให้ครูก้อยกี่คะแนนคะ ไม่ต้องอวยนะ ไม่ต้องอวยนะ ถ้าคิดว่าอันนี้ยังไม่สวยหักคะแนนได้เลยนะ ไปเอาภาพผนังมดลูกของคนอื่นมาหรือเปล่าครูก้อย <laughs> มาอวดหรือเปล่าครูก้อยครูก้อยจะทำไปแบบอย่างนั้นเพื่ออะไร เนี่ยนัชชา NATCHA นัชชา วันนี้เลยนี่อัลตราซาวด์ เนี่ย มาดูแผ่นเดียวดีกว่า แผ่นนี้เลย10 มิลเลย สวยสุดค่ะ ขอบคุณค่ะ ดังนั้นเนี่ยแม่ๆหลายคนที่แบบบำรุงอยู่แล้วอยากให้ครูก้อยช่วยดูว่าผนังมดลูกของตัวเองสวยไหมก่อนที่เราจะไปรับยาเตรียมผนังอะค่ะเราบำรุงแล้วพอ Day 14เราไปอัลตราซาวด์แล้วส่งมาให้ครูก้อยช่วยดูก็ได้พอสวยแล้วอะรอบเดือนต่อไปอะค่อยไปรับยาเตรียมผนัง พอถ้าเรารับยาเตรียมผนังแล้วแล้วปรากฏมันไม่สวย เราถอยไม่ได้แล้วเพราะเรารับยาไปแล้วให้ครูก้อยช่วยดูให้ก็ได้แต่ครูก้อยเชื่อว่าแม่ๆดูเป็นแล้วเพราะครูก้อยสอนแม่ๆมาหลายคลิปแล้ว ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคะแนนนะ คะแนนมา10เต็ม10เต็มเลยพี่เจม10เต็ม10 10เต็ม10 10เต็ม10ใสโคตรใส นะคะคุณแม่บอกว่า Fish Oil ที่แม่ซื้อทั่วไปกับ Fish Oil ของครูก้อย Fish Oil ของครูก้อยมันอยู่ใน Overall Overall มันมี4เม็ด หนึ่งในนั้นมันมี Fish Oil ส่วน Ferty9 Oil ก็ไม่เหมือนกันกับ น้ำมันปลาอยู่แล้วเพราะ Ferty9 Oil มันคือน้ำมันดีจากพืช9ชนิดซึ่งใน9ชนิดนั้นมันมีงานวิจัยแต่ละอย่างเลยว่าส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ยังไง ถ้าคุณแม่กิน Ferty9 Oil ของครูก้อยแล้วก็กินตัว Overall ซึ่งเป็นวิตามินบำรุงเตรียมพร้อมตั้งครรภ์อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ Fish Oil ข้างนอกทานแล้ว เนาะ สวยมากค่ะสวยค่ะสวยสุดยอดสวยใสสวยมากสวยมากสวยครับสวยสวยสุดยอดวันที่20ผ่าตัดพังผืดค่ะ แล้วจะบำรุงตามคัมภีร์ค่ะจริงๆเราบำรุงได้เลยไม่ต้องรอหลังผ่าตัด นะคะเราบำรุงร่างกายนี่เราบำรุงได้เลยไม่ต้องรอหลังผ่าตัดนะคะบำรุงเร็วร่างกายก็จะยิ่งแข็งแรงฟื้นฟู ดีนะคะ ของหนูผนังไม่ผ่านต้องเตรียมใหม่บำรุงตามครูก้อยค่ะ นะดูผลลัพธ์ค่ะ ไม่จกตานะจ๊ะแม่ ไม่จกตานะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายต้องกลับบ้านแล้วค่ะ โอนะแม่นะโอนะ สามีคะโอไหมคะกับสิ่งที่น้องบำรุง
เลิศมากค่ะ
ผลลัพธ์เป็นแบบนี้
เลิศมากค่ะ
ดีใจค่ะ อุ้ยคุณแม่มาบอกว่าได้รับโปรตีนเฟอร์ตี้แล้วจากการร่วมกิจกรรมเดือนที่แล้ว ได้นะคะ ได้มาจริงๆเพิ่งเปิดสินค้าแต่ยังไม่ชง แนะนำชงดื่มตอนไหน เพราะช่วงนี้อยู่ในช่วงถือศีลอดมุสลิม โอ้ ก็ต้องช่วงที่เราไม่ถือศีลอดอะค่ะครูก้อยก็ไม่ทราบว่าเขาต้องออกอดออกอะไรยังไงตามหลักการของคุณแม่ค่ะออกเมื่อไหร่ก็ชงได้เลยจริงๆโปรตีนจะกินมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อเย็นกินได้หมดให้ได้วันละ2 ซอง ชงกับนมอัลมอนด์หรือว่านมแพะ นะคะหรือว่าถ้าไม่มีนมแพะหรือไม่มีนมอัลมอนด์ช่วงไหนก็น้ำเปล่า แต่แนะนำให้ชงกับนมแพะนมอัลมอนด์เพื่อเพิ่มโปรตีน นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ภูมิใจอ่ะดีใจอ่ะ